สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะพามาชมพริกขี้หนูนะครับผมใครนะครับที่มีพื้นที่น้อยเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยนะครับ ก็คือให้ปลูกในกระสอบแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าเป็นกระสอบเพาะชำนะครับ กระสอบเพาะชำเนี่ยนะครับผมทางร้านนะครับผมได้แจ้งมาว่าอายุเนี่ยนะครับผมจะอยู่ได้ 8-9 ปีเลยทีเดียวนะครับผมไม่มีขาดนะฮะ นี่นะครับก็ขนดินมาเนาะมาคลุกเคล้ากันนะครับ แล้วก็ปลูกไปแบบนี้นะครับ ผมเองก็เคยปลูกอยู่สัก ช่วงปีไหนนะเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนี่แหละนะครับผมที่ปลูกใส่ใน แบบนี้นะครับในกระสอบเนาะต้นออกมาเนี่ยนะครับผมก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับ ใบก็สมบูรณ์ดีนะครับผมไม่เก๊นะครับ แต่ว่าตอนนั้นคือมีสแลมในการ ขึงปิดมันด้วยนะครับ นี่นะครับจะให้ดูต้นพริกเนาะ ก็ ปลูกแบบไม่ได้สนใจอะไรเลย นะครับ เวลาพ่นยาทุเรียนก็โฉบๆมาบ้างแค่นั้นเอง นะครับ นี่นะก็ถือว่างามอยู่นะฮะถ้าถามว่าพริกขี้หนูเนี่ยนะครับผมปลูกอยู่แบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วต้นมันจะโตไหมนะครับ โตดีนะครับผมแต่ว่าถ้าปลูกไปสักพักหนึ่งก็คืออยากจะแนะนำพรวนดินนิดนึงนะครับ แล้วก็ เอาปุ๋ยใส่ไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้โตเร็วมากๆนะครับ แล้วข้อดีของการปลูกแบบนี้เนี่ยนะครับ คือว่ารากมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ คือมันยังไงล่ะ มันก็จะไม่ไปโดนพวกเชื้อโรคแบคทีเรียในดินอะไรมากมายนะครับ มันก็อยู่เพียงแค่นี้เองนะครับ แต่ข้อเสียก็คือว่าดินมันจะแข็งขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือเราต้องคอยเติมดินนะครับ ตอนที่ปลูกเนี่ยนะดินเนี่ยมันเต็มเลยนะครับ พอรดน้ำไปเรื่อยๆเรื่อยๆดินมันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้นะ จริงไหมหรือว่าต้นไม้มันกินเข้าไปนะครับ แมลงพวกนี้ก็เรื่องปกตินะครับผมก็ หาอะไรโฉบๆนิดนึงนะครับน้ำส้มควันไม้เนาะฉีดเข้าไปหน่อยก็สามารถช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับให้กับช่อง YouTube Kati ลูกชาวสวนด้วยนะครับ สวัสดีครับ